กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับท่านพ่อพี่น้องนะครับจะเป็น เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนท่านนะครับเนาะบรรยากาศนะครับนานๆครั้งนานๆปีนะครับเนาะครับ อันนี้คือประเพณีนะครับทางภาคอีสานบ้านเฮาคือว่าเขาห่อข้าวน้อยหรือว่า ห่อข้าวประดับดินนะครับเนาะครับที่พ่อพี่น้องทางบ้านนะครับเนาะเพิ่นได้มาใหญ่ห่อข้าวให้ญาติพี่น้องนะครับหรือนะครับญาติพี่น้องผู้ไร้ญาติขาดมิตรนะครับเนาะ ในมื้อนี้ก็ ให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลหรือห่อข้าวห่อน้ำนะครับเนาะไปอยู่ไปกินครับ ที่ญาติพี่น้องเพิ่นได้ห่อขึ้นมาแต่ละปีแต่ละปีอันนี้คือโอเยไทยพ่อพี่น้องนะครับชมบรรยากาศนะครับเนาะ ครับในวัดในว่านะครับเนาะ อันนี้คือเซี่ยวฝน คนสวย ของลุงนิรันดร์คนละกันเอา อันนี้คือโอเยไทยภาพร่วมนะครับให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมนะครับสำหรับในคลิปนี้อาจสิบ่ได้ถ่ายนานซ้ำใดนะครับเนาะครับมีแต่ครับพี่ตาน้องตาพ่อตาแม่นะครับเนาะครับพ่อตู่พ่อตาคุณยายนะครับเนาะเอา อันนี้คือ พิธีนะครับ ประเพณีนะครับห่อข้าวน้อยนะครับเนาะ หรือว่าห่อข้าวสากนั่นเองนะครับเนาะ อันนี้อุยมาไทยพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางอุดรทั่วไทยได้เข้ารับชมนะครับเนาะในละปีในแต่ละปีแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับเนาะ ที่ได้ย้ายห่อข้าวห่อน้ำนะครับให้พ่อพี่น้อง ผู้ ล่วงลับลงมาแต่จากให้มาเอาส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าห่อข้าวไปอยู่ไปกินนะครับเนาะ บรรยากาศทั้งวัดทั้งว่านะครับเนาะวัดว่าก็สร้างมาในแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับบุญในปีหน้าก็ขอให้พ่อพี่น้องมารวมบุญรวมศีลรวมทานนะครับเนาะ ครับเราเฮ็ดรวมสร้างหลายๆทางนะครับบ้านดงสร้างควายหมู่หกตำบลนอกกว้างอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าคนมาเยอะนะครับมากหลายหลายตาเด้อนะครับเนาะนะครับ ครับทางตำบลนากว้างนะครับอันนี้อุยไทยชมบรรยากาศคลิปในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับอุยก็ได้มาร่วมนะครับตักบาตรนะครับเนาะ ตักบาตรเนี่ยตักบาตรนะครับถวายจังหันเสานะครับถวายจังหันเสาร่วมไปถึงนะครับเนาะมาใหญ่หัวขอหัวน้ำนะครับเนาะ ทั้งคนกับคนเยอะขึ้นกันนะครับเนาะนะครับเอา คนหลายนะครับทั้งสองฝั่งประตูโขงนะครับเนาะนะครับ ครับทางวัดหมู่หกตำบลนากว้างกิ่งอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะอยู่ประมาณสามนาทีนะครับเนาะจะไทยพ่อพี่น้องนะครับได้รับชมกันนะครับซุ่มกันไกลๆเด้อนะครับ ฟังนักฝนคนก็เยอะนะครับเนาะครับ บรรยากาศดีนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับ วัน วันที่ดีๆนะครับเนาะวันเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ แต่ผู้มาทำบุญนะครับ ร่วมบุญร่วมศีลร่วมทานในมื้อนี้นะครับทุกๆคนท่านกันแล้วนะครับเนาะ สำหรับในคลิปนี้อยู่ประมาณสามนาทีกว่าๆก็ขอให้พ่อพี่น้องทุกๆคนท่านนะครับเนาะนะครับ เอฟ ซี เนี่ยพ่อพี่น้องผู้นุนทางอุดรเนี่ยพ่อพี่น้องนะครับเนาะผู้ขอรับชมติดตามเพิ่มด้วยดีเสือมานะครับเนาะ อยู่ประมาณสามนาทีกว่าๆก็ขอให้พ่อพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยใหญ่มีนะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนอนรับคนเห็นเหมือนนอนตื่นเงินเงินแสนเงินล้านสุขีสุขังพลังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกคุ้มครองขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีกินดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้ออ่ะ ทุกๆคนท่านนะครับเนาะทางอุดรทั่วไทยนะครับ แด่เมื่อคืนก็ขอให้รับโชครับเกี่ยวเมื่อนี้โศกเมื่อนี้ไส้เด้อภัยมารอย่ามาต้องครับโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนครับ ภัยไข้เจ็บแขนคอมาร้อนตอนเตียน ทำแม่เบียดเบียนให้ถือกวานถือกยากับเจ็บปวดรอดเอียดขอให้พ่อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งซื้อเรียกก็ถือเรียกถือหวยเลยเบอร์เด้อเพื่อทำไรทำนายได้เขาได้รายได้กินได้ท่านได้ทำบุญในเมื่อหน้าเมื่อในสุดท้ายท้ายคลิปนี้อุยขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับงามๆก็แล้วกัน โอเคครับผม
เอาไปเปิดให้พ่อ
เออผมก็ที่เคลียร์ดอกผมถ่ายคลิปอยู่ เอาว่าที่สามนาทีพี่น้องอาจจะสี่นาทีเศษๆเด้อนะครับเนาะ เอา นี่คือประเพณีนะครับเนาะ บุญห่อขอหน่อยหรือว่าห่อขอสากนะครับเนาะทางภาคอีสาน บ้านเฮานะครับเนาะทางอุดรไปแล้วกันนะครับ โอเคครับว่าจะสามนาทีพี่น้องสี่นาทีกว่าๆเด้อนะครับเนาะบอกไปกับเพื่อนไปประทานพระหลายๆกันแล้วกันสำหรับในคลิปนี้ กราบสวัสดีครับงามๆอีกครั้งกันนะครับโอเคครับ